ไปสุผู้สุคนเนาะครับเนาะสวัสดีครับผม มาพบผมสมพรศรีพิมพ์นะครับ อยู่ในช่องของคนเดินดินนะครับ วันนี้จะมาแนะแนวทางนะครับ จะมาแนะแนวทางเกี่ยวกับเราเลือกกล้ายางนะครับ ที่ไม่ได้อ๋อไม่มี ไม่มีเม็ดไปเพาะปลูกนะครับ เราก็มาเลือกกล้าที่ว่าเกิดตามสวนนี่ครับ โดย save นะครับ save save เป็นระยะเวลาด้วยนะครับ เราก็มาเลือกเลือกกล้าที่เป็นแบบนี้นะครับ เอาไป เพาะปลูกไว้ก่อน แล้วก็เอาไปเอาต้นกล้านี่ครับ เอาต้นกล้าไปปลูก ไปไปชะเอ่อปลูกชำปลูกชำไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาติดตาทีหลังนะครับ การเลือกต้นกล้าต้องเลือกที่เป็นแบบสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ ที่ไม่มียอดขึ้นแบบนี้นะครับ ที่ไม่มียอดนะครับ เราก็ถอนดูนะครับ นี่นะครับ พี่น้องถ้าเกิดว่าเราถอนขึ้นมาแล้วนะครับ ถอนขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็มาดึงรากฝอยออกนะครับ ดึงรากฝอยออกดูว่ารากแก้วนะครับ รากแก้ว รากแก้วของต้นยางนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงไหมนะครับ ตรงไหมนะครับ เราเลือกดูนะครับที่ลำต้นมันนะครับ ลำต้น เลือกดูว่าได้ขนาดไหมแล้วยอดแล้วยอดไม่โผล่นะครับ ยอดคือไม่ต่อยอดขึ้นมานะครับ เราก็ดูใบดูอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอ นี่นะครับ พี่น้องถ้าเกิดเราถอนมาแล้วนะครับ เราถอนเป็นรากแบบนี้นะครับ <coughs> ถ้าอันไหนที่มีรากแก้ว รากแก้วนะครับ ถ้าภาษาไทยเขาเรียกรากแก้วนะครับ ถ้าเป็นภาษาใต้เขาเรียกรากโจดนะครับ รากโจดก็เป็นแบบนี้นะครับ ที่อยู่ ชันลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นสองอันนี้ยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็นสองซีกนะครับ ถ้าเป็นสองซีกจะยิ่งดีนะครับ ส่วนมากเขาจะเรียกแบบตรงๆนะครับ เขาจะเขาจะเลือกเอาแบบตรงๆนะครับ เราก็ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ เราก็บิดออกนะครับ บิดออกแบบนี้นะครับ การที่เอาไปปักชำการที่เอาไปเอาก้าไปปลูกเนี่ยนะครับ เอาไปปลูกหรือปักชำเนี่ยครับ เราก็รอให้ทำแปลงเสร็จก่อนนะครับทำแปลงทำแปลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราเอาไม้เสียบลงไปหรือเหล็กก็ได้นะครับ เสียบลงไปพอถึงขนาดประมาณนี้นะครับ เราก็ปลูกเลยนะครับ ปลูกสักพักประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราดูลักษณะต้นนะครับกับใบนะครับ ก็ต้นอยู่แบบนี้นะครับ ต้นอยู่แบบนี้แล้วก็ ยอดไม่ต่อนะครับ ดูใบนะครับ อันนี้คือแนะแนวทางนะครับที่ว่าเรียก เรียกเอาก้าที่สมบูรณ์นะครับ ที่เอาสมบูรณ์ที่ว่าเราไม่ได้เอามีเมล็ดนะครับ ที่ไม่มีเมล็ดไปปลูกนะครับ เราก็เอาไปชำปลูกชำแล้วก็เพื่อที่จะติดตานะครับ ประมาณระยะเวลาเกือบเกือบปลูกไว้เกือบเกือบปีหนึ่งนะครับ เกือบเกือบปีหนึ่งแปดเดือนถึง ถึงปีครึ่งนะครับ เราก็ดูประมาณต้นประมาณสัก ใหญ่ประมาณนิ้วก้อยเนี่ยครับ เราถึง ติดตานะครับผม ก็ มีเทคนิคมาบอกนะครับมาบอกเวลาที่ว่าเรามาดูก้ายางนะครับเรามาดูเลือกดูก้ายางที่อยู่ใต้โคนเนี่ยครับที่มันงอกขึ้นมาก็มันถึงดึงดึงแบบนี้นะครับจะประหยัด กว่าที่เราไปซื้อก้าที่เราไปซื้อตรานะครับซื้อก้าที่ติดตานะครับ เราก็จะใช้ระยะเวลานานแต่ว่าได้ผลนะครับได้ผลดีเยี่ยมนะครับผม ก็เป็นแบบนี้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นตรง รากตรงนะครับถ้าเป็นสองสองสองรากเลยยิ่งดีนะครับผมสองรากเลยยิ่งดี เวลาเราปลูกก็ขึ้นประมาณนี้ นะครับเสียบลงไปประมาณนี้นะครับพยายามรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ สิบห้าวันใส่หนก็ได้ครับแต่อย่าใส่เยอะนะครับ อย่าใส่เยอะ เพราะว่าผมก็มาแนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปคลิปต่อๆไปนะครับผมอาจจะเอาไปชำให้ดูครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับช่วงนี้เป็นหน้าแล้งแต่ถ้าเกิดแถว ภาคใต้ก็เขาจะมีฝนตกตลอดนะครับเขาจะชำได้ตลอดเวลาแต่ที่ภาคเหนือเราก็ต้องรอฝนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปชำเลยก็ต้องรดน้ำทุกวันนะครับผมรดน้ำทุกวันใส่สปริงเกอร์นะครับ อันนี้ก็คลิปนี้ผมก็แนะแนะแนวทางในการเอาอ่า ก้ายางที่ ที่เกิดตามสวนนะครับที่เกิดตามสวนเราก็มาถอนเราก็มาเลือกเอานะครับเราจะไป ปลูกเพาะชำนะครับปลูกเพาะชำไว้นะครับเพื่อ แล้วเราก็เลือกนะครับเลือกเลือกเอาแต่ก้าที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับเราถอนขึ้นมาแล้วก็เลือกเอาก้าที่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับเนื้อหนึ่งเนื้อสมบูรณ์นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็สมบูรณ์เช่นกันครับแต่ว่ารากจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับจะโอเคนะครับที่ตรงๆแบบนี้นะครับ ที่ตรงๆแบบนี้เราเลือกเอาเลยครับพี่น้องเราเลือกเอาเลยนะครับเลือกเอาเลยนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ตรงๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสามต้นเนี่ยจะตรงๆนะครับแล้วก็สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเอ่อจะไม่มียอดโผล่ขึ้นมานะครับจะไม่มียอดโผล่ขึ้นมานะครับตัวไหนที่ยอดโผล่เราก็เราก็ไม่ต้องเอานะครับ ไม่ต้องเอาที่สมสมพรถอนขึ้นมาอย่างยอดโผล่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างยอดโผล่อย่างนี้นะครับ คือไม่ต้องเอานะครับ ไม่ต้องเอานะครับ เอาที่เอ่อ นี่นะครับที่ยอดโผล่นะครับไม่ต้องเอาแต่ถ้าเกิดยอดไม่โผล่อย่างอย่างที่ต้นสมพรให้ดูเมื่อกี้นะครับคือเอาได้นะครับผมอย่างยอดไม่โผล่อย่างนี้คือเอาได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ คลิปนี้สมพรก็มาแนะนำก้ายางตามสวนนะครับที่ว่าเรามาถอนนะครับเรามาถอนเอาไปเพื่อที่จะไปชำปลูกนะครับชำปลูกไว้รอติดตานะครับชำปลูกไว้รอติดตาก่อนนะครับผมก็ระยะเวลาการติดตาก็ เราปลูกไปเสร็จก็ประมาณได้สักประมาณทักแปดเดือนถึงหนึ่งปีครึ่งนะครับ เราดูแลรักษาเสร็จเราก็เริ่มติดตานะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับขอ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับช่องคนเดินดินนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย